สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมิ่งกมลวรดี หรือเรียกสั้นๆว่าครูมิ้นค่ะ ครูมิ้นเป็นครูปฐมวัยสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านปากน้ำ(เผดิมจีนนาวาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ค่ะ ในวันนี้ครูมิ้นมีเทคนิคดีๆในการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าเด็กประถมวัยควรจะมีทักษะอะไรบ้างในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ทักษะ 3R ทักษะด้านความรู้ประกอบด้วย การอ่าน การเขียน และทักษะด้านคณิตศาสตร์ค่ะ ทักษะ 4C หรือทักษะชีวิตประกอบด้วย ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการร่วมมือทำงานเป็นทีม และการใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ จากทักษะ 3R 4C ก็มีทักษะหนึ่งค่ะ ที่เด็กๆปฐมวัยควรจะได้รับการส่งเสริม นั่นก็คือ ทักษะด้านคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่มีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตค่ะ ไม่ใช่แค่การนับเลขเป็น รู้จำนวนต่างๆเท่านั้น แต่คณิตศาสตร์ยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาความคิด ช่วยให้เด็กๆคิดอย่างมีเหตุผล คิดอย่างมีระบบและมีแบบแผน การนับเลข 1 ถึง 10 ยังเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ให้เด็กๆสามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไปค่ะ เทคนิคการสอนจดจำตัวเลขและนับเลข 1 ถึง 10 สำหรับเด็กปฐมวัย การสอนนับเลข 1 ถึง 10 เป็นการสอนให้เด็กๆเรียนรู้ถึงจำนวนการนับ และตัวเลขโดยจำนวนเป็นการแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ ที่มีรูปร่าง ขนาด หรือลักษณะที่สามารถจับต้องและมองเห็นได้ การนับเลขเป็น เด็กๆจะได้เรียนรู้ถึงการบอกจำนวนพร้อมกับเรียนรู้เรื่องตัวเลข หรือสัญลักษณ์ที่เขียนแทนจำนวนเพื่อใช้สื่อความเข้าใจค่ะ 1. ร้องเพลง ในการร้องเพลงนับเลขนะคะ จะช่วยให้เด็กๆคุ้นเคยกับการนับเลขด้วยท่วงทำนองของเพลง ทำให้เด็กๆเกิดความเพลิดเพลินค่ะ ยกตัวอย่างกิจกรรมการร้องเพลงนับเลข 1 ถึง 10 ค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10 มีทั้ง8และ9 10 นับอีกที นับอีกที 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10 มีทั้ง8และ9 10 ในระหว่างที่ร้องเพลงนะคะ เราควรจะใช้นิ้วมือค่ะ เป็นสัญลักษณ์แทนจำนวนเพื่อให้เด็กๆจดจำแล้วก็เข้าใจการแทนค่าจำนวนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 2. ตัวเลขรอบตัว ในกิจกรรมประจำวันของเด็กๆค่ะ สามารถสอนนับเลขได้ง่ายๆ เช่น การนับของเล่น ของใช้ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนรอบๆตัวของเด็กๆค่ะ คุณครูควรจะสอนนับอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นการนับจากซ้ายมาขวา นับจากขวามาซ้าย หรือนับจากบนลงล่าง และล่างขึ้นบนค่ะ ค่อยๆชี้ทีละชิ้นนะคะ แล้วนับเลขไปพร้อมๆกันช้าๆค่ะ และสุดท้าย การนับของเล่นเพื่อเก็บใส่กล่องหลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว จะช่วยฝึกการนับไปพร้อมๆกับการสร้างวินัยให้กับเด็กๆด้วยค่ะ 3. ลงมือทำ สอนนับเลขด้วยการให้เด็กได้ลงมือทำกิจกรรมที่ได้ใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆไปด้วยค่ะ จะช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ดีกว่าการท่องจำไปเรื่อยๆ อย่างเช่นการทำกิจกรรมในชุดการสอนปั้นเลขหรรษาที่ครูมิ้นได้จัดทำขึ้นมาค่ะ ในชุดกิจกรรมปั้นเลขหรรษานี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ตัวเลขผ่านการปั้นดินน้ำมัน สมองจดจำ ตาดู มือสัมผัสในการปั้นดินน้ำมันค่ะ จากการที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมในชุดการสอนปั้นเลขหรรษานี้นะคะ ทำให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะในด้านคณิตศาสตร์ และพัฒนาทักษะชีวิตครบทั้ง 4C เลยค่ะ ทั้งการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การร่วมมือในการทำผลงาน และความคิดสร้างสรรค์ในการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปทรงต่างๆค่ะ ผลลัพธ์ในการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องของการจดจำตัวเลขและการนับเลขนะคะ ผลปรากฏว่าเด็กๆในห้องเรียนของครูมิ้นค่ะ สามารถนับเลข 1-10 ได้ และรู้ค่าจำนวนของ 1-10 ได้ค่ะ จบลงไปแล้วค่ะกับเทคนิคง่ายๆในการสอนจดจำตัวเลขและการนับเลข 1-10 เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัยในศตวรรษที่ 21 ค่ะ คุณครูปฐมวัยท่านอื่นๆนะคะ สามารถนำเทคนิคง่ายๆนี้ไปพัฒนาเด็กๆในห้องของคุณครูได้เลยค่ะ หากมีผลลัพธ์หรือมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติม สามารถแนะนำครูมิ้นเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ